สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเช้าวันศุกร์ เช้าวันศุกร์สดใสนะจ๊ะเนาะมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่เอกอะยังไปฝึกงานอยู่เนาะพี่น้องจ้าไปฝึกงานมื้อนี้ก็ว่ามันจะฟ้องออกเช้าบ่แม่นเช้าดอกหกโมงครึ่งคือเก่าแต่ได้ยินเสียงเรือเขา ก็จะประมาณว่า ไปตามดากรถก็เจ้าหลายๆนี่ละไป รถเยอะมากเลยพี่น้อง พวกเขาก็ไม่จอดให้เราด้วยนะ ไปไปเลยจ้า ไม่ทำอย่างนี้เราก็ไม่ได้ออกพี่น้อง ปาดหน้าแม่มันรถขสันมันก็ไม่ได้ออกไหมรถหลายไหม <laughs> ขอโทษขออภัยขอโทษขออภัย คนทางหลังก็จะก็สิแบบเฮ้ยเอียนี่มันขับรถจังสี่ข่อยอย่าปืดออกมาโลด เอ้ามันจังซี่ล่ะถ้าเรือเขาก็เจ้าก็บ่ค่อยมีน้ำใจเด้ฝรั่งฝรั่งนี่ รถคันข้างหลังทะเบียนโปแลนด์รถคันข้างหน้าเดนมาร์กมันยังบ่จอดให้เฮาเลย จริงๆเขาต้องคิดว่าเราเป็นผู้อาศัยอยู่ในเมืองน้อยๆนี้นะ มันก็ต้องให้ทางเฮานำเพราะว่าแม่งบ่ยอมให้ทางเลยซ้ำแล้วข่อยก็ดื้อคือกัน <laughs> บ่ได้ไปซุยเขาแห้งดอก แต่ว่าแบบจริงๆถ้าเขาชะลอชะลอให้เฮาจักหน่อยก็ได้ แต่เขาก็บ่ชะลอ เราก็จำเป็นที่จะต้องพุ่งออกมาเลยจังที่เห็นเมื่อกี้นั่นล่ะจ้ะ <laughs> เอามื้อนี้เอาเปลี่ยนเรื่อง จะมาคุยเนาะจ้ะเนาะเรื่องเป็นหยังลุงเราคือ เอ่อบ่พอใจเนาะจ้ะเนาะคือไม่พอใจอย่างแรงในการที่โทรคุยกับหมอ โทรนัดมื้อเอ่อกับหมอประจำตัวโทรนัดกับหมอประจำตัวกลายเป็นเอ่อได้คิวเดือนสิงหาวันที่ยี่สิบหกที่จะไปสแกน สแกนสะโพกที่เราปวดโดยความที่เราปวด เอ๊ก็จะนวดขาให้แต่จะลูบเบาๆบ่ได้ลูบบ่ได้นวดแห้งเด็ดพี่น้องลูบเบาๆเอาเข่าตะเพนลงกับเอ่อเอายาหม่องลงแค่นั้นแต่ว่าบัดนี้ตอนลุงโทรไปขอจองคิวสแกน หมอ หมอให้มื้อมาเป็นวันที่ยี่สิบหกสิงหาซึ่งมันโดนเกินไปพี่น้องเป็นเวลาตั้งเดือนหนึ่งซึ่งตอนเนี้ยลุงก็เริ่มกินยามอร์ฟีนแล้วกินยามื้อละสองเม็ดสามเม็ดนะพี่น้องจ๋าการที่ลุงกินยาเยอะอ่ะเราก็ย่านมันดื้อยาอย่างแบบนี้นั่นน่ะพากันมาไวๆแล้วก็พากันมาจอดคือเก่าแทนที่สิชะลอให้เฮาออกมาก่อนบ่ทันได้จบอยู่ค่อยเอาจมต่อพี่น้องจมต่อเรื่องรถนั่นล่ะ บัดนี้เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้ไวเนาะบัดนี้ แต่ว่าในในเอ่อเราก็ได้อีเมลตอบกลับมาอยู่ว่าวันที่ยี่สิบหกสิงหา คือเขตของเขตของเมืองที่พ่อเออยู่เนี่ย เขตเอ่อมันสิมีมันสิมีใกล้ๆเคียงนำจั่งซี้นะ แต่ว่าในจดหมายเขาก็สิประมาณว่า เอ่อจากมื้อนี้ไปภายในสามสิบมื้อ คุณสามารถ เอ่อลองโทรถามเบิ่งได้เอ่อเมืองใกล้เคียงว่าถ้าเขามีเวลาที่เขาเอ่อสามารถรับเจ้าไปสแกนได้ เพราะว่าหม้องสแกนมันบ่ได้อยู่ในโรงบาลพี่น้องมันสิเป็นเอ่อ เป็นบ่แม่นเชิงคลินิกเดะมันสิเป็นคล้ายๆกับว่าอิหยังจักอย่างหนึ่งแต่ว่ารับสแกนอย่างเดียวประมาณนี้ล่ะ เออลุงเลาก็ไปสแกนเลาก็เลยเข้าไปจองเบิ่งเลาก็เลยได้เอ่อเป็นคิวมื้อวาน ซึ่งมื้อวันมื้อวันมื้อวันจันทร์ มื้อวันจันทร์วันอังคารน่ะนะที่คุยกันน่ะว่า ถ้าได้อีเมลมาเดี๋ยวจะเบิ่งว่า เอ่อเลาสิได้ไปสแกนมื้อใดในความคิดพ่อเอก็คือ ถ้าเราไปได้ไปสแกนไวมันก็จะดี เพราะว่าอย่างน้อยก็คือถ้าหมอเขาเห็นแล้วว่า เรามีปัญหาอิหยังเกิดขึ้นอยู่ตรงสะโพกเราน่ะ ที่เราปวดหลายๆเนี่ย เขาสิได้รักษาทัน แล้วคนก็คือสิได้ ประมาณในความคิดเอน่ะ คือว่าลุงอ่ะ เลาสิได้หายปวดไวๆเพราะว่าถ้าเลาปวดบางมื้อเลาก็บ่ได้นอน กินยา มื้อใด มื้อใดกินก็บ่รู้นะในความรู้สึกเอน่ะ คือเลาโตเลาเองน่ะถ้ามันปวดบ่หลายเลาก็บ่อยากกินยา เพราะว่ากินมอร์ฟีนถ้ามันติดขึ้นมามันก็ยากเดะพี่น้อง มื้อหนึ่งกินสองเม็ดสามเม็ดแล้วเลาก็แบบบ่อยากกินหลายแหม เพราะว่าจั่งใดก่อนนอนก็ต้องกิน อ่า ประมาณสี่โมงแลงเลากินเม็ดหนึ่ง แล้วก็ช่วงสองสามทุ่มเลาสิกินอีกเม็ดหนึ่งเพื่อที่ว่าเลาสิได้นอน เพราะว่าถ้าคนมันบ่ได้นอนคือร่างกายมันก็บ่ได้พักผ่อนเต็มที่เนาะพี่น้องจ๋าก็อันนี้ก็คือแบบ เออ เราก็เลยโมโหแรงตอนที่เขาเอ่อแจ้งมาว่าเราได้คิวอยู่เมืองที่พ่อเออยู่เราได้คิวสแกนวันที่ยี่สิบหกสิงหาซึ่งมันโดนเกินไปเนาะ มันโดนเกินไป บัดนี้เพิ่นก็ไปไปสแกนหมู่บ้านเมืองข้างๆกันนี่ล่ะ อัน เพิ่นก็โทรจองรถ รถอยู่นี่ก็ฟรีพี่น้องถ้าเป็นเอ่อเอ่อ เอ่อผู้เฒ่าเอ่อวัยเกษียณ ถ้าเป็นผู้เฒ่าวัยเกษียณ หรือพวกเอ่อที่ป่วยพิเศษ ป่วยบ่สบายได้กินเงินป่วยหยังซี้นะ คือบ่สามารถนั่งรถนั่งเรือไปเองได้เนี่ย เขาก็สิให้แบบว่า มีรถฟรีเนาะจ้ะเนาะมีรถมีรถรับส่งฟรีมันสิมีบริษัทแหละคล้ายๆเอ่อเอ่อคล้ายๆแท็กซี่นี่ล่ะ ก็โทรจอง ลุงลาวก็โทรจอง เขาก็มารับ มารับแต่สิบเอ็ดโมงพี่น้อง สิบเอ็ดโมง มาส่งลาวกลับบ้านห้าโมงแลง ลาวก็ไปนำเขาเมิดมื้อ เพราะว่าลาวก็อยากไปสแกน ถ้าบ่ไปสแกนเมืองนั้น ลาวก็ต้องรอคิวอีกเดือนหนึ่งเพื่อที่จะสแกนอยู่ใกล้ๆบ้านจั่งซี้นะ เออ ลาวก็เลยเลือกที่จะไปสแกน เอ่อ ต่างเมือง คนละเมือง ได้ผลมาแล้วเพิ่นว่าหมอนัดเพิ่นวันที่สิบแปดสิงหา โอ๊ย ข้อยวินนำประเทศอันนี้ นัดคุยวันที่สิบแปดสิงหา แต่ว่าเอบ่รู้ว่าเลาสามารถที่จะเลื่อนนัดได้บ่ลุงอะ เออยากให้เลาได้เลื่อนนัดแล้วก็ได้คุยกับหมอไวไวให้หมออ่านผลสแกนไวไวว่าเออเกิดอิหยังขึ้น มันเฮ็ดหยังได้แหน่บ่หยังซี้นะ เพราะ เพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดหยังเลยตอนนี้คือ แล้วอาการคนน่ะพี่น้องก็สิหงุดหงิด มันปวดเนาะ มันปวดก็สิหงุดหงิด แล้วก็อารมณ์เสีย อิหยังน้อยน้อยก็หน้าหงิกหน้างอ ขี้ใจน้อยไปเลยจั่งซี้แหม เราก็บ่เป็นหยังดอก เพราะเอก็ประมาณว่าเอก็บ่มีหยัง เอก็ประมาณเลาเว้าอิหยังมาเอก็หูซ้ายทะลุหูขวาอิหยังซี้ก็เข้าใจหน้าตาเลาอยู่ว่าถ้าหน้าเลาสิถอดสีนี่ แสดงว่าอาการออกแล้ว แล้วเพิ่นก็บ่ค่อยอยากจะกินยาพี่น้อง เพิ่นบ่ค่อยอยากจะกินยาด้วย เอ่อ ด้วยความที่ว่าบ่อยากติดเนาะ อันนี้ก็เข้าใจอยู่ เข้าใจเลาอยู่ แต่ว่าก็คือจั่งซั้นล่ะ ระบบเขาเป็นแบบนี้ เราก็ต้องรับ รับให้ได้พี่น้อง รับให้ได้ว่าระบบเขามาแบบนี้ เราก็ต้องอยู่ให้เป็น อยู่ให้ได้ มอร์ฟีนนี่หมอก็สั่งให้เดะ หมอเป็นคนสั่งให้มอร์ฟีน เห็นบ่พี่น้องรถต่อดากมาพู้น หลายคัก ทางหน้าก็หลาย ขับไวบ่ได้มื้อนี้ก็ขับได้แค่นี้ ไปเรื่อยเรื่อย ขับแปดสิบ ถนนเส้นนี้เขาให้แล่นเก้าสิบ แต่ว่ามันแล่นบ่ได้ดอก ถ้าแม่นบ่ได้ออกมาตอนนั้นที่ อั่น พุ่งออกมานั่นก็คือต้องยาวไปเลย รถมันสิได้คั่นเฉพาะ เว้าเรื่องรถอีกแล้ว รถมันสิได้คั่นเฉพาะถ้าคันใดที่ตำรวจเขาสิตรวจ เขาขอเบิ่งเอกสารอิหยังซี้ เขาสิแบบว่าเขาสิ เขาสิซุ่มตรวจแหมพี่น้อง เออ ซุ่มตรวจ เออ อาจจะเรียกคันแรกกับคันที่ห้าที่แปดหยังซี้ บ่ได้เรียกทุกคัน เพราะฉะนั้นแต่ว่าทุกคนต้องมีเอกสารการเข้าเมืองก็คือพาสปอร์ตว่าเจ้ามาจากประเทศหยัง ถ้า ถ้าออกจากเขตยุโรปไปเจ้าก็ต้องมีวีซานี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ ที่จะเข้ามาเดนมาร์กเนาะ เพราะว่าหลังบ้านเอ็นเป็นตม.น้อย ตม.น้อยที่ลงเรือมานะ เขาก็ตรวจ รถที่ลงเรือมาคนที่ เอ่อ เดินทางเข้าเดนมาร์กเขาก็ต้องตรวจเนาะ นี่ล่ะ โอ๊ย เว้ามาแล้ว เว้ามาแล้วก็โมโหต่อ โมโหต่อเรื่อง เอ่อ ของลุงก็ยังโมโหต่ออยู่พี่น้อง ก็ลุ้นว่าเลาสิสามารถเปลี่ยนเวลาได้บ่ที่เอ่อจะเข้าไปคุยกับหมอเพื่อที่จะให้หมออ่านผลสแกนที่เลาไปสแกนมาก็หวังว่าเออมันสิได้มื้อเร็วขึ้นเนาะแทนที่สิไปสิบแปดสิงหาก็ขอให้ได้มาภายในเดือนนี้ซะไปสิ้นเดือนก็ยังดีหรือต้นเดือนสิงหาก็ได้บ่แม่นพู้นฟาดไปนู่นน่ะฟาดไปเดือนเอ่อสิงหาพู้นแหมสิบแปดวันนี้แหมโดนโพดคนน่ะเหงาแล้วคนน่ะแบบเต็มที่แล้วอ่ะเห็นเห็นเลาบางมื้อแบบโอ๊ยบ่อยากเว้ามื้อวานนี้ก็เมื่อยมาฮอดบ้านห้าโมงแลงเพิ่นก็กินอาหารเก่าเลานั่นล่ะอุ่นเอซอยอุ่นอยู่แล้วก็ให้กินข้าวแล้วก็บอกขึ้นไปนอนเบิ่งทีวีอยู่ในห้องนอนเลยว่าในห้องนอนมีทีวีน่ะนะเออแล้วเราก็หลับเอก็พู้นน่ะขึ้นไปสามทุ่มกว่าๆเกือบสี่ทุ่มก็ได้ไปคั้นขาให้หน่อยหนึ่งพอเพิ่นนอนได้เพิ่นก็ว่าเพิ่นนอนได้อยู่เพราะว่าเพิ่นกินยากินยาเม็ดเดียวเมื่อคืนนี้กินช่วงเอ่อกินช่วงสี่ทุ่มสามสี่สี่ทุ่มกินเม็ดเดียวแล้วก็ได้นอนบ่ได้ขึ้นมาบ่ได้ตื่นมากินอีกนะคือความหมายเลาว่าถ้าสมมุติว่าตีสองตีสามถ้าเรานอนบ่ได้เราก็สิกินยาอีกจั่งซี้นะแต่ว่าบ่ได้กินก็ส่วนมากสิกินประมาณมื้อละสองเม็ดตอนนี้นะมื้อละสองเม็ดมันปวดหลายๆอีหลีจั่งสิได้สามเม็ดแต่เลาก็บ่อยากกินบอกเลาบอกเลยว่าเลาบ่อยากกินหลายเพราะว่ามันย้านมันติดเนาะจ้ะเนาะมอร์ฟีนเนาะมันก็คือว่าล่ะกินก็ดีอยู่แล้วแก้ปวดแต่ว่าบัดนี้มันแค่แก้ที่ปลายเหตุนะมันบ่ได้แก้ต้นเหตุนะเพราะฉะนั้นก็ลุ้นลุ้นไปนำกันคือตอนนี้เลาเลาปวดหลายจั่งซี้เลาก็สิกินยาเนาะแต่ตอนนี้ก็คือไคแหน่ก็คือพอได้ได้คั้นได้นวดเอาเคาน์เตอร์เพนเอายาหม่องเอาอิหยังทาทาให้เลาก็พออยู่จั่งซี้นะเลาว่าถ้ามื้อใดได้คั้นขาจักหน่อยคั้นก็คั้นตรงหน้าแข้งคั้นตรงเอ่อน่องตรงน่องหรือภาษาอีสานเรียกบิแข้ง <laughs> ตรงน่องตรงเอ่อจ้านั่นล่ะไต่เข่าลงไปเพราะว่าเลาปวดเลาปวดอยู่ในสะโพกแต่บางเทื่อมันก็มันก็ล้าลงไปนะล้าลงไปขาเลาว่าเออเอก็เลยไปซอยคั้นนิดนึงคั้นซุมื้อแหละพี่น้องเฮ็ดซุมื้อบ่มีว่าคร้านคั้นให้ซุมื้อตะลิโตนอายุก็บ่แม่นน้อยๆแล้วจั่งใดก็เบิ่งกันไปพี่น้องเบิ่งกันไป ตอนนี้หกโมงสี่สิบสี่นาทีจ้ะ ขับบ่ได้อีหลีน่ะ เอ่อ ขับบ่ได้ไว ตอนนี้ขับได้ห้าสิบ มันต่อดากกันน่ะ ถ้าแม่นเฮ็ดจั่งใดต่อไปนี้ต้องออกก่อนเรือเข้า <laughs> สันนิษฐานว่าต้องปรับปรุงตัวเองใหม่ซะแล้ว ออกก่อนเรือ เรือเข้า เรือสิเข้าประมาณหกโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นต้องออกประมาณหกโมงยี่สิบห้าจั่งซี้ ห้านาทีสิพอดีเลย โอ้ย หลายคักรถ นี่ล่ะจ้า จ่มเรื่องรถต่ออีก <laughs> ยายเอเฮ็ดหยังวะ เว้าอิหยังวะ กะนี่ล่ะ เดี๋ยวบ่มีหยังอีกแล้ว กะ ก็ยังอยู่ที่เดิมที่เก่าฝึกงานทุกมื้อพี่น้อง จันทร์ถึงศุกร์ฝึกงานจ้ามื้อนี้ เอ่อ จันทร์ถึงศุกร์ฝึกงานอาทิตย์นี้เนาะ แล้วก็มื้ออื่นหยุดพักผ่อนมื้อหนึ่ง แล้วก็วันอาทิตย์ไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานอยู่ เอ่อ ในบ้านพักคนชรา หม้องที่เคยไปเฮ็ดนั่นล่ะเนาะจ้าเนาะ ไปซอยเขาเจ้ามื้อหนึ่งวันอาทิตย์ จากเจ็ดโมงฮอดบ่ายสาม บ่ายโมงมั้ง บ่ายโมง แล้วก็เดี๋ยว เอ่อ จันทร์ถึงศุกร์หน้าก็ยังฝึกงานอยู่พี่น้อง ก็ยังฝึกงานอยู่ ฝึกงานอีกสองอาทิตย์จ้ะ ฝึกงานอีกสองอาทิตย์ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์หน้าเฮ็ดงานทั้งสองมื้อเลย หึ อืม แม่นอยู่ แม่นอยู่ เฮ็ดงานอีกสอง สองอาทิตย์ เฮ็ดงานอีก เอ่อ ฝึกงานอีกสองอาทิตย์ แล้วก็ ก็จะได้รู้กันว่าผ่านบ่ผ่านจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้า เอ่อ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็เอก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เอเนาะ ถ้าไปหาช้าก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ไปหาแน่นอนจ้า จะทยอยตอบทุกคอมเมนต์แล้วก็ไปหาทุกบ้านคือเก่า ช้าแหน่จักหน่อยก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปตอนนี้ก็คือพยายามเฮ็ด เฮ็ดทุกคลิป เฮ็ด เอ่อ นี่ล่ะก็บ่ทันได้มีคอนเทนต์หยังหลาย แต่ว่าก็สิขับรถจ่มไปคือเก่านี่ล่ะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า